ซื้อของฝากไปให้ลูกพี่น้อง ทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสาวลาวสะใภ้ยโสธร Channel เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ทักทายในรอบเกือบจะเข้าเดือนแล้วบ่พี่น้อง <laughs> บ่ได้ลงคลิปเนาะ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าเด้อจ้า พี่น้องทางอ่า YouTube เนาะ มื้อนี้ซื้อของไปให้ลูกสาวพี่น้อง มื้อนี้สาวซื้อของไปให้ลูกสาวอยู่ต่างจังหวัดพี่น้อง มาเบิ่งว่าลูกสาวอันมีหยังแหน่ของฝากให้ลูกสาวต่างจังหวัดเนาะพี่น้อง ลูกสาวต่างเอ่ออยู่ต่างจังหวัดเนาะ บางคนก็เข้ามาเบิ่งคนเอ่อเอ่อผู้ที่เอ่อติดตามเก่าเพิ่นก็อาจจะรู้แล้วเนาะว่าลูกสาวอยู่จังหวัดหยังแต่สำหรับคนที่ว่าเข้ามาใหม่บ่ทันได้รู้เนาะอ่าลูกสาวเนาะก็คือตุ้มเนาะมีลูกสาวสองคนเนาะจ้ะพี่น้องมีลูกสาวสองคนเป็นลูกสาวเอ่อเบิดสองเนาะจ้ะผู้ผู้ใหญ่นั่นประมาณอ่าสิบสอง สิบสองปีแล้วผู้น้อยก็ห้าปีเนาะมันครบครบรอบวันเกิดไปเบิ่งเบิ่งวันที่หกเอ่อวันที่สิบสี่นี่พี่น้องของผู้น้อยเนาะก็เลยนี่เลยจ้ะเนาะซื้อของไปฝากเพิ่นอยู่ต่างจังหวัดเพิ่นว่ามาแต่ต่างจังหวัดบ่ได้ไปหาลูกสาวนี่ก็ประมาณหลายเดือนละพี่น้องสองสามเดือนแล้วก็เลยจะซื้อของไปฝากเพิ่นลูกสาวบอกว่าของอันกรุงเทพของกรุงเทพแซ่บเพิ่นว่า <laughs> เนาะมาเบิ่งกันพี่น้องว่ามีหยังแหน่พี่น้องมาลูกสาวสั่งพี่น้องเอ่อฝากของแล้วพี่น้องสิเว้าสู่ฟังเด้ออ่าถ้าเป็นทางฝั่งไทยนี่เนาะเขาสิเอิ้นว่าฝากของแต่ทางฝั่งลาวเราไปเอิ้นฝั่งเอ่อทางฝั่งลาวอะถ้าเป็นฝั่งอ่าทางฝั่งลาวก็คือฝากเครื่องเนาะจ้ะพี่น้องฝากเครื่องฝากของจั่งซี้เนาะถ้าถ้าถ้าใช้อยู่ประเทศลาวต้องว่าฝากเครื่องเด้อพี่น้องฝากเครื่องฝากของจั่งซี้เฒ่าแต่ซุมื้อนี้เนาะซุมื้อนี้ก็เอ่อคนรุ่นใหม่เขาก็สินิยมเว้ากันว่าฝากของเนาะเพราะว่าถ้าเป็นคนรุ่นเก่าเก่าถ้าเป็นว่าเอ่อแบบว่าอ่าถ้าสมมุติอยู่ประเทศลาวเนาะถ้าว่าอั่นฝากของนี่เพิ่นสิคิดไปทางอื่นเด้อพี่น้องต้องว่าฝากเครื่องฝากเครื่องฝากของเพิ่นสิเข้าใจเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิตีความหมายไปคนคนละความหมายกันน่ะแต่ว่าอ่าสำหรับพี่น้องก็คือสิเข้าใจอะเนาะว่าเครื่องกับของก็ความหมายคืออันเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะอ้าวมื้อนี้มีลูกสาวเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยของโปรดเพิ่นพี่น้อง ซื้ออยู่บ้านก็บ่แซ่บส่ำกรุงเทพ <laughs> ปีโป้ มีปีโป้พี่น้อง มีปีโป้ แล้วก็มีขนมปังบอกให้ซื้ออยู่บ้านก็บ่เอาอยากได้อยู่กรุงเทพเอาฝากให้เพิ่นอันนี้ก็คือแคบหมูพี่น้องแคบหมูอัน บอกไปนำก็สิจัดของไปนำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลาเร่งรีบ <laughs> ว่าจะต้องไปขาย ของอีกพี่น้อง ก็อันมีอันนี้นำพี่น้อง ของฝากเพิ่นเนี่ยเมื่อคืนโทรมา รองเท้าหรือว่าเกิบเนาะพี่น้อง ให้ลูกสาวน้อยลูกสาวใหญ่ถ้าซื้อก็ต้องซื้อนำกัน อันนี้แคบหมูแคบหมูของแม่เฮ็ดเอง สาวเพิ่นอยู่ต่างจังหวัดอยู่นำเอ่อพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นเลี้ยงให้พี่น้อง อยู่ต่างจังหวัดเบิดสอง ก็คือช่วงนี้ปิดเทอมก็บ่ได้ไปเอาหรอกเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาสั้นๆปิดประมาณเดือน เดือนเดียวเองเนาะมาก็แป๊บเดียวก็สิได้กลับไปส่งละ ก็สิพามาแต่ช่วงอ่า อ่า ปิดเทอมใหญ่เนาะ มีขนมปังพี่น้องขนมปังขนมปี๊บน่ารักน่ารักพี่น้อง ขนมปี๊บ ขนมปี๊บอันนี้ช่วงฮอดหน้าหนาวแล้ว โลชั่นให้ลูกสาวน้อยอันนี้ของลูกสาวใหญ่ มีกิ๊บมีกระเป๋า มีขนม ปะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งหม้องเขาฝากของ ว่าอันตุ้มไปฝากของหม้องใดพี่น้อง แล้วก็ค่า ค่าฝากของสิเบิดเท่าไหร่มื้อนี้พี่น้องมาขอจัดของกันเลยจ้า เพราะว่า เขาทางนี้เขาสิคิดเป็นแบบ เป็นคันเอ่อเป็นน้ำหนักหรือจั่งใดบ่รู้อะเพราะว่าตอนไปส่งอันไปรษณีย์ เขาเจ้าสิชั่งน้ำหนักเนาะ อันนี้น่าเขาน่าจะวัดกล่องหรือว่าชั่งน้ำหนักก็บ่รู้นะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า อัน ตุ้มไปฝากอัน ของอยู่หม้องใดบ่ไกลดอกพี่น้องอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆหม้องอันสาวลาวอยู่ หม้องตุ้มอยู่นี่ล่ะบ่ไกล อ่าขนมปังขนมปัง นี่ขนมปังกรอบ อันนี้โฟมของลูกสาวใหญ่เริ่มเป็นสาวแล้ว ฝากโฟมบอกให้ซื้ออยู่บ้านกะว่าเอาอยากได้กรุงเทพเอา ของกรุงเทพอีแซ่บเบิดเพิ่นว่า ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ยุ่งพี่น้องยุ่ง ยากนำการหาเงินหาคำนี่ล่ะ อืมหาเงินหาทองนี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ไปเที่ยวไสก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ก็เลย นี่ก็เลยอัดคลิปมาทักทายพี่ทักทายน้องนำเนาะจ้ะเนาะ สิเบิดบ่ล่ะบัดนี้พี่น้อง ใส่ไปใส่มาก็หลายอยู่เดะล่ะ ถึงสิบ่หลายก็ มันก็มีความหมายเนาะ ความหมายทางจิตใจ เพราะว่าอยู่บ้านก็ บ่ได้ซื้อกินดอกแต่ว่า เพิ่นอยากกินกรุงเทพไปฝากไปให้เพิ่นก็ตื่นเต้นดีใจพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวขอเก็บของอ่าเคลียร์ของเข้ากล่องเดี๋ยวไปส่งกันเนาะประมาณรอบบ่ายเนาะ ไปเดี๋ยวขอ จัดกล่องแพ็คของให้เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องส่งของ
ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอด หน้าไปรษณีย์หน้าไอ้ เคอรี่ พู้นเคอรี่เนาะ เคอรี่ แต่ว่าปัญหาว่าสิข้าม สิข้ามไปฝั่งนั้นได้จั่งใดพี่น้องใส่จักรยานมาเด้ <laughs> ใส่จักรยานมา ปัญหาว่าสิข้าม สิข้ามไปได้จั่งใดบัดนี้ สิฝ่าไฟไอ้ข้ามหม้องไอ้สามแยก หม้องสามแยกข้างหน้า ไป อ๋อสิไปได้จั่งใดล่ะพี่น้อง อันนี้ของก็อยู่นั่น ไป ขอปั่นจักรยาน ส่งของสางบ่ไกล อยู่ใกล้ๆไปมาฮอดแล้วพี่น้อง โอ้ย มา สิมาฝากอยู่ไอ้ เจ เอ็น ที ไอ ไอ แอล แอล เอ็น ที เนาะ ของแฟตนั่นล่ะพี่น้องของแฟตเนาะ มาเบิ่ง ไป อันนี้คือของ กล่องเคอรี่ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันราคาสิสักบาทเนาะ ย้านถ่ายบ่ได้เพราะว่ามีคนอยู่ในหั้นเนาะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่ง มีกี่บาท
พอเข้ามาอันก็จะขอปิดเสียงไว้เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าในนี้อัน มีเสียงเพลงนะพี่น้องก็เลยจะขอปิดเสียงไว้เนาะก็สิพากย์ให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเพิ่นติดป้ายไว้เนาะก็จะมีแบบ อ่าหม้องว่าสิ่งใดที่ต้องห้ามบ่ให้ส่งแล้วก็มีราคาติดเรียบร้อยเนาะจ้ะหม้องนี้เพิ่นจะใช้เอ่อวิธี วิธีอั่นชั่งน้ำหนักเอาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ขออนุญาตเขาเจ้าถ่ายเด้อจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้ตุ้มได้ขออนุญาตเพิ่นแล้วเนาะ จากนั้นเราก็
อ่า เอายื่นบิลที่เราเขียนให้เนาะ เพิ่นก็ให้เรา อั่น มาจดชื่อจดรายละเอียดเนาะ เพราะว่าตุ้มก็ทางนี้เขาจะแบบว่าแบบ เอ่อ ต้อง ต้องมีรายละเอียดให้เขาเนาะ เพราะว่าเผื่อแบบ เอ่อ ของเราตกค้างหรือว่าของบ่ฮอดสิ่งของเขาสิได้ตีคืนกลับให้เรานะพี่น้องเนาะ ก็เขียนชื่อ แล้วก็เขียนเบอร์โทรให้ถูกต้องเนาะ ก็ส่งไป ไปฮอดก็สิประมาณบ่โดนดอกพี่น้อง ก็ประมาณ เพราะว่าส่งนี่ เพราะว่าส่งไว มื้อประมาณมื้อสองมื้อก็ฮอดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ส่งจากกรุงเทพไปยโสธรจ้ะพี่น้องเนาะ ก็คือกรอก ตอนนี้ก็คือกรอก อ่า ชื่อ กรอกเบอร์โทรให้เขาเจ้าเนาะจ้ะพี่น้องเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง
เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว จ้าทุกคน เสร็จแล้ว ค่าส่ง ค่าส่งทั้งหมดก็คือ ส่งไปจากกรุงเทพไปยโสธรพี่น้อง นี่เลย จะให้เบิ่ง อันนี้คือเห็นบ่ ค่าส่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาท กล่องใหญ่ๆกับบ่แพงเลยพี่น้องนะ ร้อยสี่สิบเจ็ดบาทพี่น้องทั้งหมด ส่งเสร็จแล้วเรียบร้อยบัดนี้ก็สิกลับแล้วพี่น้อง ข้ามไปฝั่งนั้น <laughs> จอดปั่นจักรยานไว้นำหันไม่ค่าเขาเจ้า นะ กับบ่ไกลเด้ กับบ่ไกลเพราะว่า จากหมองตุ้มอยู่กะ กลับมาส่งของกับประมาณ ประมาณสามซอยเนาะประมาณสามซอยพี่น้อง ไปแล้วจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย ขอข้ามถนนไปเอารถก่อนพี่น้อง จ้า ตรงนี้เป็น ไปรอรอรถก่อนพี่น้อง ไปจ้า ขอบคุณมากนะคะ ไปแล้ว นี่คือพี่เอ็มจักรยาน ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ ไป ปั่นจักรยานมาพี่น้อง ไปปั่นกลับ บ่ไก่ ค่ะ จากหมองตุ้มอยู่กับบ่ไก่เนาะตุ้มอยู่แถวอันพระรามสองพี่น้องแถวพระรามสองแถวอันท่าขามนะนะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ขอปิดคลิปแล้วนะจ้า